สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ้านคนมือบอนครับ วันนี้ จะมา แนะนำวิธีการปักชำ เจ้าต้นฤาษีผสมครับ ฤาษีผสม เป็นไม้ ที่อวบน้ำครับ ปักชำได้ง่ายชอบแสงแดด ชอบน้ำเจ้าฤาษีผสมจะมี หลายสายพันธุ์ครับลักษณะก็แตกต่างกันออกไปแต่ชื่อโดยรวมแล้ว เขาจะเรียกว่า ฤาษีผสมทั้งหมดเลย เช่นตรงหน้านี่นะครับ3ต้น3แบบ นี่คือแบบที่1ครับที่เรามีเนาะ ก็ชื่อฤาษีผสมเหมือนกันครับ นี่คือแบบที่2ก็คือฤาษีผสมเช่นกันครับ และนี่คือแบบที่3ก็คือฤาษีผสมเช่นกัน ลักษณะต้นลักษณะใบลักษณะสีมีความแตกต่างกันออกไปครับ ใบ ของเจ้า ฤาษีผสม จะมีลักษณะเป็นใบกำมะหยี่เหมือนสักหลาดโต๊ะสนุกครับ สามารถเปียกน้ำได้ เป็นไม้ที่ชอบแสงแดดครับและขยายพันธุ์ได้ง่าย ขยายพันธุ์ได้ทั้งสองวิธีเลยก็คือการปักชำและการปักชำน้ำ วันนี้ผมจะมาทำให้ดูสักครู่ครับและ มีไฮไลท์พิเศษด้วยนะครับ ติดตามกันอย่าเพิ่งกดข้ามไปไหน การปักชำ ใบ ของเจ้าฤาษีผสม ตอนแรกเรามาดูการตัดกันก่อนเลยครับ วิธีการตัดนะครับ เราจะดูตัดยอดเนาะตัดยอดไปชำก็คือจะดูตัดตรงนี้ครับ ตามข้อเนี่ยจะมีเขาสามารถแตกขึ้นมาได้อีก เราก็จะตัดตรงนี้เลย ข้อนี้ครับเนี่ยเขาพร้อมที่จะแตกขึ้นมาเนาะแตกกิ่งใหม่ขึ้นมา เขาจะตัดตรงนี้เลยครับ นี่ เราจะได้หนึ่งใบแบบนี้ แล้วตรงนี้ครับข้อตรงนี้เขาก็จะแห้งไป แล้วก็จะเกิดข้อใหม่ขึ้นมา ตามนี้เนาะแตกขึ้นมาตามใบสองใบเล็กเนี่ยครับ ตัดยอดเลยแล้วอันนี้ผมก็จะตัดเหมือนกัน ยอดไหนที่ และ ข้อดี ของการตัดยอดแบบนี้นะครับ ต้นจะไม่สูง เขาจะแตกเป็นพุ่ม จะสวยมากครับ เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูทั้งสองวิธีเลยนะครับ ทั้งวิธีการปักชำทั่วไป และวิธีการ ชำน้ำเลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้งสองวิธีเลยครับ นี่ในอีกยอดหนึ่ง อันนี้ยอดจะน้อยอยู่เอาไว้แค่นี้ครับ นี่ได้แล้วเหลืออีกต้นหนึ่ง ดูครับดูลักษณะใบของเขา สวยงามมากครับ ตัด ชำนี่ข้อนี้ผมก็จะเอาข้อนี้เลย อุ้ย ร่วงไปแล้ว นี่ ได้กี่ต้นแล้ว1 2 3 4 5 5ต้นแล้ว ก็จะเอาอีกสักต้นหนึ่ง ทำแยกให้ดูครับชำน้ำกับชำดิน ข้อไหนดี ก็จะเป็นข้อนี้ นี่ สวยงาม ทำเรียบร้อย ตัดเรียบร้อยครับ เราก็จะแยกแม่เขาออกไปก่อนเนาะ เราก็จะมาชำวิธีแรกกันเลยครับก็คือการชำดิน ผมก็ใช้แกบดำล้วนเลยนะครับ ตอนแรกผมก็จะมาตัด ใบเขาออกก่อน ใบนี้ครับ ตัดออกเลย ตัดใบให้เหลือน้อยเนาะเพราะว่าเขาจะได้ลดการคายน้ำด้วยนะครับ ใบนี้ใบใหญ่เกินไปถ้าใบรองใหญ่เกินไปสามารถตัดใบอย่างนี้ได้เลยครับ ตัดครึ่งอย่างนี้เลยเนาะ นี่ ตัดแบบนี้ได้เลย เห็นไหมครับ ตัดใบ แล้วเราก็จะมาชำเสียบเขาลงไปเลยในแกบดำที่เราเตรียมไว้ นี่ครับ ชำก็ทำง่ายๆเสียบแบบนี้ได้เลย แล้วเราก็เดี๋ยวเตรียมตัวรดน้ำครับ ตั้งไว้ก่อน
ใบต่อไปก็จะตัดใบออกนิดนึง แกะดำเหมือนกันครับเสียบลงไปเลย ครับ ยอดเล็กก็จะตัดใบเขาออกเหมือนกัน นี่ เราก็จะเสียบเขาลงไป แบบนี้เลย อันนี้ก็จะตัดใบ แล้วก็จะเสียบเขาลงไป ฤาษีผสมเป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้ง่ายครับแต่ถ้าไม่ดูแลต้นเขาจะสูง และก็จะไม่มีการขยายพันธุ์เนาะเราต้องมาทำวิธีช่วยเขาก็คือต้องตัดชำเขาแบบนี้นะครับถ้างั้นเขาก็จะโตสูงแล้วก็จะยืนต้นตายไปเลยนะ ต้นสุดท้ายที่จะปักดิน ตัดเลยแต่งหน่อย ก็จะเสียบเขาลงไป แกบนี้จะเป็นแกบดำล้วนเลยนะครับแกบดำสำหรับปักชำโดยเฉพาะเลย
เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปครับ สำหรับการชำน้ำและ เคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ผมจะบอก ชำน้ำก็ทำทั่วไปเลยครับตัดใบเหมือนกันเนาะ แล้วทิ่มเขาลงไป ในน้ำแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใบ ทั้งหมดที่เราตัดมาเราจะไม่ทิ้งนะครับ เพราะว่าใบฤาษีผสม สามารถลงปักชำน้ำได้เช่นกัน ใช่ครับนี่เลยผมจะรวมอย่างนี้เลยเนาะ รวบ ทั้งหมดเลยครับ ที่เราตัดเหลือก้านมานิดๆหน่อยๆเนี่ยเนาะนี่ครับทั้งหมดอย่างนี้เนาะ ผมจะรวบไว้ เนี่ยครับ อย่างนี้เลย แล้วก็เสียบลงไปในน้ำอย่างนี้เลยครับ แค่นี้ครับ เรียบร้อยครับสำหรับการปักชำทั้งสองแบบของเจ้าฤาษีผสมเนาะ ชำยอดกับแกบดำเลยแล้วก็อีกอันนึงผมเอายอดเนี่ยมาชำน้ำกับใบ ก็มาชำน้ำเช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดู ใน Facebook แล้วก็ในแฟนเพจนะครับ ผม ตอนนี้มีทั้งช่อง YouTube TikTok เพจ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวจะมี4ช่องทางติดตามครับ อยากจะฝากให้ทุกท่านเข้าไปกดติดตามให้ทุกช่องทางเลยนะครับ จะมีสาระดีๆเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันมาแชร์กันแน่นอนครับ ต้นไม้ที่ผมได้ทำการลงคลิปไป ไม่ว่าจะเป็นเอาลงดินก็ดีปักชำก็ดี หรือขยายหน่อก็ดีผมจะเอาไปอัปเดต ไว้ในเพจครับเข้าไปกดติดตามกันได้ โอเคครับอย่าลืมฤาษีผสมเป็นไม้ที่สวยงามมีหนึ่งต้นครับ วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ